สำหรับเหล่าซิงนักบิดที่ตั้งใจจะไปเลือกซื้อรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ๆ หรือเดินเล่นชมพริตตี้สาวสวยในงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 36 ณ Challenger 1-3 Impact เมืองทองธานีนั้น คงต้องรีบกันหน่อยแล้วล่ะค่ะ เพราะว่างานนี้มีถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้เท่านั้น โดยในปีนี้ของบ้านเรามาร่วมเปิดบูธจัดแคมเปญพิเศษเอาใจ biker มากถึง 26 ราย ส่วนไฮไลท์ของแต่ละค่ายนั้นจะมีอะไรบ้าง เชิญชมก่อนไปดูของจริงกันเลยค่ะ ในกลุ่ม 2 ล้อแดนซามูไรทั้ง 4 ค่ายในปีนี้ ซูซูกินำยานยนต์ระดับพรีเมียมมาให้สัมผัสกันหลายรุ่น อาทิคาตาน่ารถซูเปอร์ไบค์ระดับ world class รุ่น GSX-S 1000 รถสไตล์ street sport และไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยคือรุ่น Burgman 400 Big Scooter ระดับพรีเมียม ค่าตัวอยู่ที่ 214,000 บาท ขณะที่ค่ายคาวาซากิจะแสดงรถรุ่นใหม่กว่า 27 คัน อาทิรุ่น ZH2 ที่ใช้ขุมพลัง supercharger ขนาด 200 แรงม้า กับรุ่น Z900 ใหม่ รถ super naked สุดปลอดภัย ด้วยระบบควบคุมการทรงตัว และรุ่น Ninja 1000 SX Sport Tourer ที่อัปเกรดเพิ่มความสะดวกสบายหลายรายการค่ะ ยามาฮ่าเปิดตัวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด นำโดยรถวิบากรุ่น Tenere 700 สกูตเตอร์สายพันธุ์สปอร์ต TMAX 560 พร้อมทั้งเปิดราคารุ่นนิเคนรถ3ล้อรุ่นใหญ่ที่ 699,000 บาท และเผยโฉมรุ่น X-Max 300 สีใหม่สำหรับประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ด้าน AP Honda ปีนี้เน้นจัดโปรแรงไว้ล่อใจนักบิด โดยในกลุ่มรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นผ่อนกันเบาๆนาน 60 เดือน พร้อมทั้งฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ส่วนรถตัวเด่นที่นำโชว์ก็จะมีอาทิ CBR 250 RR และ Monkey Dragon Ball Limited Edition ที่มีผลิตจำกัดแค่ 100 คัน ในราคาแนะนำ 119,900 บาทค่ะ ด้านฝั่งอเมริกาและยุโรป Harley Davidson ยกทัพมอเตอร์ไซค์ 6 รุ่นใหม่ ในตระกูลทัวริงปี 2020 มาจัดแสดงอาทิ Ultra Limited Road Glide Special Street Glide Special Road King Special Electra Glide Standard ใหม่ และ Road King ซึ่งเพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา พร้อมประกาศราคาใหม่เริ่มต้นเพียง 1.299 ล้านบาท BMW Motorrad ปีนี้มีดาวเด่น 2 รุ่นที่ต้องยลโฉมคือ S1000 RR ใหม่ ที่ยกระดับสมรรถนะให้เหนือขึ้นไปอีกขั้น ด้วยน้ำหนักที่เบาลงและประสิทธิภาพในการขับขี่ที่โดดเด่นยิ่งขึ้น กับสมาชิกใหม่ล่าสุดในตระกูลทัวริงอย่าง R1250 RT ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ทรงพลัง และความสะดวกสบายในการเดินทางทั้งใกล้และไกลได้อย่างลงตัว Triumph เปิดตัวรถจักรยานยนต์ 4 รุ่นใหม่ ให้คนไทยได้ยลโฉม และสัมผัสตัวจริงก่อนใครในเอเชียแปซิฟิก อันได้แก่ Rocket 3R และ Rocket 3 GT ที่มาพร้อมขุมพลังขนาด 2.5 ลิตร ใหญ่ที่สุดในโลก ให้แรงม้าสูงสุด 167 แรงม้า และอีก 2 รุ่นใหม่ได้แก่ Thruxton RS 105 แรงม้า และ Street Triple RS 123 แรงม้าโฉมใหม่ MV Agusta ปีนี้ได้นำรถจักรยานยนต์รุ่น Limited Edition ซึ่งผลิตมาเพียงไม่กี่ร้อยคันในโลก มาเปิดตัวนำโดย F4RC F3 800 RC Dragster 800 RC และสำหรับผู้ที่ออกรถในงาน ยังจะได้รับ gift voucher เพื่อใช้เป็นส่วนลดสูงสุดถึง 300,000 บาท กับราคารถที่เริ่มต้น 675,000 บาทอีกด้วยค่ะ ดูคาตินำรถโมเดลใหม่มาเปิดตัวในไทย 2 รุ่นค่ะ คือ Street Fighter V4 ที่ได้รับการปรับโฉมโดยถอด fairing และเปลี่ยนไปใช้ handlebar ทรงสูงกับดีไซน์ชุดไฟหน้า LED ให้ดูดุดันเร้าอารมณ์ ด้วยเส้นสายคมกริบ ซึ่งได้แรงบันดาลใจจากรอยยิ้มของโจ๊กเกอร์ และดูคาติ Panigale V2 รถทรงสปอร์ตขับสนุกเร้าใจ และใช้งานง่ายทุกการเดินทางค่ะ ส่วนรถจักรยานยนต์อื่น ๆ ที่น่าสนใจยังมีอีกหลายรุ่นเช่น เปอโย แลมเบรตต้า ซึ่งเปิดเป็นครั้งแรกของโลกในงานนี้ Royal Enfield Vespa Moto Guzzi ค่ะ